สวัสดี เอฟ ซี บางไทยและก็สบายดี เอฟ ซี บางลาวและก็ต่างประเทศนำเด้อตอนนี้ก็อยู่ในช่องน้องอ้อมบ้านนาอีกแล้วเนาะน้อง มาพอกับน้องอ้อมในมื้อนี้น้องอ้อมก็สิพาพ่อแม่ปาลุงไปหาแม่น้องปลาวาฬเนาะมื้อนี้น้องอ้อมก็บ่ได้ไปหาแม่น้องปลาวาฬ หลายมื้อเติบแล้วเนาะอุ้ย หลังจากน้องอ้อมลงมาแต่เฮือนน้องอ้อมก็สิพาพ่อแม่ปาลุงไปหาแม่น้องปลาวาฬเนาะไปถามเพิ่นว่าเพิ่น ไปตัดเสามาแล้วบ่เออเพิ่นไปมางเอาเสามาแล้วบ่เนาะเพิ่นไปมางมาแล้วหรือยังเนาะเสาก็สิไปถามเพิ่นเลยเนาะเพิ่นว่าว่าอีกสองสามมื้อจึงไปมางเนาะน้องออมไปหาเพิ่นมื้อนั่นนะบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปมางมาแล้วหรือยังเนาะเสา เพราะว่าน้องออมก็บ่ได้เข้าไปหาเพิ่นประมาณหลายมื้อเติบแล้วเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยแล้วน้องออมสิพาพ่อแม่ป้าลุงไปหาเพิ่นแล้วก็ไปถามเพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นไปมางมาแล้วบ่เสาแล้วก็ได้แล้วบ่เสาเนาะ น้องอ้อมกับสิพาพ่อแม่ป้าลุงไปหาเพิ่นเลยเนาะกลับไปกันเลย อ้อมกับสิพาพ่อแม่ป้าลุงย่างไปหาเพิ่นเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่เพิ่นอาจสิอยู่เนาะเพราะว่าเห็นน้องปลาวาฬมาหลินอยู่เฮือนน้องอ้อมอยู่เด้น้องอ้อมสิพาพ่อแม่ป้าลุงย่างไปหาเพิ่นเลยเนาะป้ามื้อนี้ก็บรรยากาศดีดีเนาะแบบว่า ลมค่อยๆก็บ่ค่อยหนาวปานใดลมค่อยๆแล้วก็มีแดดอ่อนๆเนาะโอ้เดี๋ยวสิพาพ่อแม่ป้าลุงย่างไปหาเพิ่นเลยเนาะ ไปกันเลย ตอนนี้น้องอ้อมก็มาฮอดเฮือนแม่น้องปลาวาฬแล้วแล้วน้องอ้อมสิพาพ่อแม่ปลาลุงไปหาเพิ่นเลยอ๋อ สบายดีแม่น้องปลาวาฬ
บายดี
กำลังเฮ็ดหยังอยู่เมื่อกี้นี่
กำลังสิล้างถ้วย
อ๋อกำลังจะล้างถ้วยอ๋อ มื้อนี้น้องอ้อมก็สิมาถามเพิ่นเนาะเอาไปนั่งอยู่พุ่นก่อนเนาะอันนี้มันแดด <laughs> อืม ผู้ต้นมะพริกก็งามแท้ โอ้ ยางทางนี้ก็มักลินเป็นหมากแล้ว เบาหน้าไปซ้ายมือนี่
เอาเสามาแล้วไป อัน หากินแล้วอะ
อ๋อไปเอาไปเอามาแล้วบ่เสา
โดยไปเอามาตรงนู้น
อ๋อไปเอามาแล้วได้จักเสาแล้วซะ
สี่ห้าเสาหกเสาแล้วว่ามา
อ๋อได้หกเสาแล้วเนาะเอามากะเอามาหาก็ได้หกเสายังเหลือเหลืออีกจักเสามานี่ได้อีกสามเสา
ไม่ได้เลย เลย สาม สามเสา
โอ้เหลืออีกสามเสา
เหลืออีกสาม
เจ็ดเก้าเสาสบ
อืม
เก้าเสาเนาะ
มันก็ใหญ่เติบดีกับครั้งละสิบเพนนี่จ้ะ
หากะตัดมาได้
ได้เขาก็ได้หกเสา
หกเสาเนาะอืมหากะได้หกเสา
มืออื่นกับเขาพาไปมั่งเฮือนเขาก็ก็สิได้สามเสาแล้วก็จังสิหาไม้ทั้งเทิงแบบ
อ๋อไม้ทางเทิงนี่บ่ได้เลื่อยเนาะ
อืมอืมบ่ได้เลื่อยเงินอันที่ให้ว่าเติมน้ำมันก็ ใส่น้ำมันอันนี้ไปแก่เสามาเด
อ๋อใส่
้
เงินวางน้องเอามามามอบให้เพิ่นมื้อนั้นน่ะสาม
อืม ก็ยังอยู่
สามแสนน่ะเอาเพิ่นเอาไปเติมเนาะ
ก็ใส่น้ำมันแสนหนึ่งอันนี้
อ๋อเอาน้ำ
ก็จงไว้ไปเอาใส่น้ำมันแก่มาอีก
อ๋อไปเติมน้ำมันรถมาแก่เสาออกมาหน้าพี่เนาะโอ
อืม้
แม่นได้เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย
อืมบ่ได้
เพิ่นก็เติมน้ำมันใส่รถไถ
ใส่น้ำมันรถไทยเขาแล้วบ่แม่นรถเฮาเนาะ
โดยค่ะว่ายืมแล้วล่ะบ่เติมน้ำมันให้เพิ่นเพิ่นก็
เขาก็สิเว้าอีก
โดยก็ต้องเติมน้ำมันเนาะ
มานี่ได้เสามาแล้วเฮาก็หาไม้เทิงอีกมันก็
อ๋อ
ยังหลายอยู่อย่างอยู่
ไม้เทิงก็ยังบ่ทันได้อยู่เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย ก็ยังอันนี้เหลือเหลือแต่ไม้เส้นทั้งเทิงหั่นแหละเนาะ
เหลือแต่ไม้เส้นทั้งเทิงแล้วทั้งเทิง
อันอื่นก็ได้เบิดแล้วไม้แป้นกับผักกระจัดก็ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว เดี๋ยว
ก็ยังเหลือแต่ไม้เส้นทางเทิงสังกะสีก็ได้แล้วเนาะ ไม้เส้นไม้กรทางเทิงมันนี่แหละนี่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 
ไม้อันนี้แล้วมาชาตีสังกะสีนี่
โดยคันว่าใส่ไม้ลำมันก็สิบ่งามเนาะเฮาเฮ็ดอันใหญ่เนาะ
เลย เลย
เฮาเฮ็ดหลังใหญ่ปัดสิใส่ไม้เป็นไม้เรียงลำเอาบัดมันสิบ่งามเนาะ
หาทีละหน่อยเขาก็ ซอยมากก็ยังบ่พออันนี้เขาก็หาเอาอีก
อ๋อโดย
ปุบโลดมันก็ยัง บุบพร้อมบ่พอแล้วเนาะ
โดยมันก็ยังบ่พอ
แต่เสามืออื่นเอามาอีกสามเสา
เอามาอีกสามเสาหามือข้างแน่บ่สิยอกะ
เออก็หามือแล้วใหญ่เติบเนาะ
โอ้ยเพิ่นก็สิหามือข้างแน่เฮ็ดเป็นเฮือนเลยเนาะบัดนี้เนาะ
อืม เฮ็ดเป็นเฮือนเลยแล้วบัดนี้
บ่ได้เฮ็ดเป็นเถียงเนาะเฮ็ดเป็นเฮือนเลยบัดนี้ค่ะ
เออ ก็เฮ็ดขอบใจแล้วเนาะเฮาก็เนาะ
โดยก็
แนวมันเฮาก็สิใหญ่เติบแล้วบัดนี้
โดยมื้อใดละบัดนี้สิได้ยอ
ปลาวานก็สิได้อยู่ดีๆและเอาเสามาแล้วแล้วก็เอานั่นมาแล้วก็ และก็บ่เฮิงดอก
เนาะ
ก็หามือดีแน่
โดยมื้อใดเพิ่นสิยอน้องอ้อมก็สิไปแกมผ้ากระจาดกับไม้แป้นมาให้เลยเนาะ
กำลังใหญ่เติบ เพราะว่ากำลังใหญ่เติบเนาะ
โดยเฮ็ดหลังใหญ่
ปลาวานก็สิได้อยู่นานๆแบบนี้นะ
โดยแบบว่าเฮ็ดหลังใหญ่เนาะ
ก็บ่แม่นว่าสิอยู่น้อยน้อยปีน้องที่กะเนาะอยู่จนนั้นๆพุ่นแหละ
โดยเฮ็ดแน่นหนาไว้
บ่แม่นสิเที่ยวเฮ็ด YouTube เนาะ
อันนี้คืออันนี้แหละจะน้อยก็ได้ม้างอีกนี่เฮ็ดบ่ทันฮอดข้าวก็ได้ม้างพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยอยู่บ่ทันฮอดปีฮอดเดือนก็ได้ม้างแล้ว
อืมตัวนี้ก็ได้มาก ก็บอกเพิ่นแหน่ว่าการสิลายมืออยู่ดอกเพื่อเฮาไปหาหันหานี่เนาะ กำลังมันใหญ่เนาะก็ใหญ่เติบมาแล้วคนอื่นก็สิว่าน้อยอยู่แต่เฮาก็ว่าใหญ่หั้นแหละเนาะ
โดย โดย โดยสำหรับแม่น้องประวันก็ใหญ่เนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดใหญ่
ก็สำหรับเฮาเฮาก็ใหญ่อยู่แหละ อืมเฮาก็ดีใจอยู่แล้วเพิ่นซอยก็ซอยซำนี้ก็ดีแล้วเฮาก็หาตื่มซะอีกหั้นนะ
โดย
ทางเทิงมันก็ยังบ่ได้
โดยไม้ทางเทิงก็ยังบ่ทันได้เนาะไม้กอทางเทิงอะ
อืม สังกะสีเพิ่นซอยมาเฮาก็ ดีใจเราได้ใหญ่เนาะ
อ๋อ
แล้วก็หาเสา
คันว่ามันสิพอบ่หลังกะสี
พอกระแทกมาแล้วเด้
อ๋อแทกข้างแน่เนาะ
กระแทกแล้วเด้แทกแล้ว
แทกอันนี้ความกว้างนี่
เออแทกสิบแผ่นแล้วแต่หาเฮาใส่เก้าเสามันก็สิแหน่นแบบนี้นะ
โดยก็ โนเฮ็ดเฮ็ดมันสูงเนาะบ่ได้เฮ็ดต่ำแบบนี้แต่ว่า
สูง เอาเอาไม้ดีๆใส่มันก็แหน่นหน่อยมันก็อยู่ได้นะอยู่ได้หลายปี
โดย อืมก็เฮ็ด
เราก็ต้องหาไม้ดีๆก่อน
โดยเฮ็ดไม้ดีๆเอาเนาะกับไม้ทางเทิงก็ยังบ่ทันได้เนาะคันว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากช่วยเข้ามาก็ช่วยเข้ามาได้เนาะ
เพราะว่าเฮา ก็ไม้ทั้งเทิงอีก มันก็สิหลังใหญ่จนได้เบิ่งอยู่แล้ว
โอ้ก็สิเฮ็ดหมองพุ่นบ่บัดนี้ค่ะ
บอกเข้าใจ มองขึ้นแล้วแจหัวเลย
อ๋อเฮ็ดแจหัวตัวพุ่นเนาะบัดนี้
บอลว่าไว้
ย้ายมาเรื่อยๆได้พ่อแม่ปลาลุงเอ้ยตอนบิดน่ะเฮ็ดอยู่พุ่นก็ย้ายมาอีกหน่อยนึงแล้วก็ย้ายมาอีกตัวนี้อีกแล้วก็ย้ายไปตัวนั้นอีกบัดนี้ <laughs> โอ้ยคันว่ายับตัวนั้นก็คันว่าเฮ็ดรังตัวนั้นก็สิเฮ็ดเป็นรังสุดท้ายเนาะบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อบัดนี้ก็เนาะ
ได้เรื่อยๆ ตั้งกัน พูดแล้วลงอยู่พูดแล้วหลังมันใหญ่อยู่เนาะ เออ ก็สิเฮิงอยู่แล้วบาดเสาก็มันกันใหญ่อยู่เลยสะ ไม้เฮาก็สิหาไม้แน่นๆเลยสะ
อ๋อ โดย
เพิ่นได้เบิ่งอยู่ดอกบอกเพิ่นแน่ว่าได้นั่นเฮาก็หาไปเรื่อยมันยังบ่พอบ่พอเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นซอยมาเฮาก็ดีใจซอยสำนี้เฮาก็หาอีกหั้นนะ อันใดบ่พอเฮาก็หาใส่หั้นนะ
โดย อ๋อช่วงนี้บ่ได้ลงไปแล้วบ่ทางเฮือนบ่าวนาพู้นซะ
บ่ลงไว้เลย บ่ได้ลงไป
อ๋อ บ่ได้ลงไปแล้วเนาะก็มีแต่อยู่บ่าวนาก็ขึ้นมาอยู่เทิงพี่
ต้นม่วงเอามาแล้วอ้อมเด้ซะต้นม่วงกู
อ๋อ โอ้โห
ต้นม่วงกูดอกกัน
ต้นมะม่วงโอ้เออเดี๋ยวน้องอ้อมแนมบ่เห็นเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเดี๋ยวน้องอ้อมสิพาพ่อแม่ป้าลุงย่างไปเบิ่งจักหน่อยเนาะ
เออบอกเพิ่นได้เห็นอยู่ดอกอันเพื่อนนั่นเพิ่นซอยเรือปลาวานมาน่ะแต่หากคอยหาก่อนมันยังบ่พอนะมันยังก็ยังบ่มีเพิ่นซอยมาก็หลายอย่างอยู่ก็เฮาก็หาซะอีกมันยังบ่พอนะ
อ๋อ โดยเพราะว่าไม้ทั้งเทิงยังบ่ได้เนาะไม้ก่อนมันน่ะ
พอใส่สังกะสีมันก็สิเฮ็ด แน่นเฮ็ดนาเฮ็ดให้อยู่ได้เฮิงหั่นแหละ
โดยก็เฮ็ดให้มันอยู่ได้หลายปีเนาะ
บ่วนสิอยู่ปีสองปีเฮาก็สิอยู่เฮิงเติบหั่นแหละก็มันใหญ่มันหยังเนาะ
โดยคันว่าเฮ็ดใหญ่ก็โอ้คันว่าเฮ็ด
บ่มันบ่ใหญ่ก็คือว่าเฮ็ดให้มันแน่นมันดีหั่นนะเฮาก็อยู่ได้เฮิงหั่นนะ
โดย คันว่าเก้าเสานี่ก็สิส่ำส่ำเรือนเก่าน้องอ้อมแล้วบัดนี้เนาะ
โดยสั่งเพื่อนเก่าน้องอ้อมพอดีก็วัดมาแล้ว
ก็หลังกะซีก็สิส่ำกันเนาะเพราะว่าของน้องอ้อมก็ใส่ส่ำนั้นเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย
ซ้ำกัน ซ้ำนั่นซ้ำกันพอดี
อืมก็สิส่ำนั้นเนาะ
แต่หากสิเฮ็ดอันก็สิซ้ำนั่นแหละสิบ่สูงก็ได้ดอก
โดยก็สิเฮ็ดตามส่ำของน้องอ้อมก็พออยู่ได้พ่อแม่ป้าลุงเอ้ยถ้าเป็นตาอยู่มันอุ่นดีคันว่าเฮ็ดสูงหลายมันก็
ซ้ำนั่นแหละ แต่หากสิเฮ็ด ก็สิ ยันลม
เวลาลมแรงโอ้ย
อืมช่องลม
<laughs> เพราะว่าเห็นบ่ต้นไม้ใหญ่บ่มีเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย
ฝากบอกเพิ่นแหน่ได้เบิ่งอยู่ดอกหาไว้เทื่อละอย่างเพิ่นซอยมากก็ดีใจแล้วสำนี้ก็ได้เฮาก็หาไปนำหั้นนะ
โดยก็หาไปนำเนาะ
เนี่ยมันบ่พอเนาะเฮาก็คันว่าเพิ่นสิไปแก้ไม้ก็ลดหมู่หั้นนะยามหมู่ว่างหมู่ก็พาไปแบบนี้นะเฮาก็
โดยช่วงนี้ก็สิได้ไปทีละน้อยเพราะว่า
ดู
แต่แต่กี้เพิ่นว่ามีแต่แม่น้องปลาวาฬคนเดียวเนาะหาเงินบัดนี้ก็บ่าวนาแหน่เข้ามาหาซอยก็ซอยกันออกซื้อไม้อันนี้ไปทีละเส้นเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย
หาไปนำ ซอย ซื้อไปเทื่อละน้อยก็ซอยกันหาไปเพิ่นซอยมาแหน่เฮานี่แหน่ก็ดีใจอยู่ดอกเพิ่นซอยแหน่เฮาหาแหน่หั่นนะ
เพราะว่า ไม้เส้นยังบ่ทันได้เนาะ โดย โดย
เฮาก็สิได้อยู่ดีๆเพิ่นซอยก็ดีแล้ว
โดยเพิ่นซอยมาส่ำนี้ก็
ก็ดีแล้วเฮา
ถือว่าได้หลายเติบไปแล้วเนาะก็
ถือว่าได้หลายเติบแล้วเฮาก็สิได้อยู่อุ่น
โดยก็ถือว่าเราบ่ได้ออกแรงหลายเติบเนาะเพราะว่า
เออเฮาก็หาเทื่อละอย่าง
คันว่า หลังกะซีอันนี้เนาะ จักแผ่นว่าน้องออมลืมเลย
ซาว
ซาวแผ่นนี่ก็
ข้างละสิบ
ล้าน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 เท่าใดวะ ล้านเอ็ดเนาะน้องออมซื้อนะล้านเอ็ดก็
นี่ก็บ่ฮู้แหละ
ซื้อซาวแผ่นล้านเอ็ดเนาะคันว่าหาเงินนี่ก็หลายมือเติบเนาะพ่อแม่
เออ โดย
ป้าลุงเอ้ย
ลายมือเติบโอ้
ตัดอ้อยนี่ก็หลายมือเติบแล้ว
ขอบใจเพิ่นได้หลาย
<laughs> อันนี้ยังว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
คำบุญสู้กับเพิ่นซอยปลาวันทำเฮ็ดหลังคงหลังคา
ซอยมาเนาะ
เฮาก็สิได้อยู่
โดย คันว่าได้ใส่ลังกะสีก็สิอยู่อุ่นใส่หญ้ากะมันเพไวเนาะ <laughs> ใส่หญ้าก็เฮาสิได้ม้างอีกเด้บัดนี้แต่ว่าบ่ได้ม้างเฮือนแต่เฮาสิได้ม้างหญ้าออกเนาะคันว่าใส่หญ้า
เพิ่นอยู่อุ่น เลย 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 บอกเพิ่นฝากฝากบอกเพิ่นในมื้ออื่นก็สิได้ไปมั่งเสาก่อนไปหาเสาอีกสามเสา
อ๋อม้างตอนเช้าบ่
จากเพิ่นว่าสิพาไปแต่เช้าคือว่าเฮาก็ว่าให้เขาตอบบ่ได้คำรถหมู่เนาะเขาหมู่พาไปหั้นนะ
โดย
เฮาก็อาศัยหมู่คือว่าแล้วมันก็ยากเลย
โดยเพราะว่าคันว่าม้างตอนแรกแล้วน้องอ้อมจะได้เข้าไปอันถ่ายให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งเนาะ
ก็น่าสิตอนเช้าแล้วมาถ่ายอยู่ดีแล้วคันเขาแก่มาก็ได้
โดยเพิ่นก็สิม้างตอนเช้าเลยให้มันแล้วไวเนาะ
อืม มาหลังคาลงแล้วถึงสิเอาเสามาแบบนี้บ่หรือไว้ได้ก็ยังเขาก็ยังบ่ฮู้กับเฮือนเขาก็ ไปซอยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ให้มานะบางทีอาจจะเรือนะ
โดยไปซอยเพิ่นเพิ่นก็เฮาเอาแห้งไปซอยเอาเนาะ
บางทีเพิ่นก็เรือเพิ่นก็ให้มาแบบนี้นะ
โดยก็คนแบบเคยไปเฮ็ดเวียกนำกันแล้วก็ไปซอยเอาแห้งเฮาไปซอยเพิ่นเพิ่นก็เอา
แบบว่า
เสาให้
แบบว่าเฮ็ดอัน เฮ็ดเฮ็ดอันเฮือนน้อยนี่เพิ่นก็สิมาเฮ็ดซอยหั้นแหละเพราะว่าบ่ได้จ้างแบบว่าซอยกันนั่นนะ
โดยอันนี้คันว่าเก้าเสามันก็บ่ได้น้อยแล้วสิเฮ็ดแต่สองคนก็บ่ได้แล้วบัดนี้
เออก็ มันสิบ่มีผู้เฮ็ดซอยหั้นเด้เฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวก็เฮ็ดบ่ได้แล้วมันบ่น้อยแบบนี้เนาะมันต้องขึ้นเครื่องมือ
โดยมันก็บ่ได้น้อยแบบนี้เนาะบัดนี้คันว่าเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ได้เก้าเสาผู้พ่อแม่ป้าลุง
เลย ก็ หาเพิ่นมาเฮ็ดนำ
คิดเบิ่งเนาะเก้าเสามันสิใหญ่ส่ำใด
เฮาสิจ้างเฮาก็บ่มีเงินนั่นนะเฮาก็เลย ก็เลยหาเพิ่นมาเฮ็ดซอยมา
โดย โดย
ขุดมาพังแล้วเสามันก็ใหญ่เติบเพื่อหามก็ใหญ่พาเพิ่นไปเบิ่งแม่
โดย โอ้ เดี๋ยวน้องอ้อมสิพาพ่อแม่ป้าลุงย่างไปเบิ่งเสาเนาะว่า
เออไปเบิ่งไปถ่าย ไปถ่าย
ใหญ่ส่ำใดเนาะ
แล้วมือมือใหม่กับมาถ่ายใหม่เพราะว่าเพราะว่าบางทีได้เสาบ่ได้หันได้หนีมานะ
โดยบัดเสาเหลืออีกสามเสาน่ะใหญ่ส่ำใดซะ
ก็สิซ้ำกันนั่นแหละ
อ๋อเราสิพาพ่อแม่ป้าลุงย่างไปเบิ่งเนาะ
คำตัด อืม เออยังไม่เบิ่งตัดหัน
อืมเสาก็
เอาตัดแล้ว
ใหญ่เติบเนาะ อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นว่าอยู่พุ่นเนาะ อืมเดี๋ยวพาพ่อแม่ป้าลุงย่างไปเบิ่งอู้ น้องอ้อมมาน้องอ้อมยังบ่ทันได้สังเกตอู้ เกิดแล้ว เครื่องหมักแตงบ่แม่น้องปลาวาฬอันนี้นะ
แตงผู้ถ่ายผู้ช่องอ้อมหลาย
อืมหมักแตงเนาะน้องอ้อมมาน้องอ้อมบ่ได้สังเกตเนาะแล้วน้องอ้อมสิพาพ่อแม่ป้าลุงไปเบิ่งเสาก่อนเนาะ เสาเพิ่นได้มาหกเสาเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยอืม
เสาของ
อืมผู้เพิ่นว่าอยู่นอกผู้คือบ่ว่าอยู่ในแม่น้องปลาวาฬ
หามบ่ได้เดี๋ยวมื้อนั้นให้เขามาหามสด
โอ้ผู้หนาว่าอยู่นอกโอ้พอดีดิ ก็ใหญ่เติบเนาะหกเสา
หามสด
กะบ่ได้สูงนั่นล่ะคันเฮาสิเอา
สูงบ่ได้ดอกแต่มันก็
อื ม คันว่าคันว่าเฮาพังดินลงไปเลิกเติบนี่คันว่าเอาลงตื้นมันก็สิ อันนั้นเนาะมันสิบ่ทนทานอีกเฮาต้องเอาลงเลิกบัดนี้คันเอาลงเลิกมันก็สิต่ำลงไปอีกแต่ว่าต้องตอกก่อนเอาเนาะคันว่าเอาลงตื้นก็ต้องมีปูนเนาะเอามาเทอ้อมข้างมันไว้เพื่อบ่ให้มัน อันนั้นเนาะมันเซเนาะเดี๋ยวน้องอ้อม ป้าโอ้เดี๋ยวน้องอ้อมสิพาพ่อแม่ป้าลุงย่างออกไปเบิ่งข้างนอกจะน้อยก่อนเดี๋ยวพาพ่อแม่ป้าลุงไปเบิ่งต้นมะม่วงเพิ่นก่อนเนาะ กะหกเสากะใหญ่เติบคันว่าย่อผู้เดียวกะ ตามพ่อแม่ป้าลุงเห็นเลยใหญ่ส่ำใดเนาะคันว่าเฮาเอาลงเลิกกะสิแน่นหนาแต่ว่ามันสิต่ำลงอีกได้อบัดนี้เนาะสิขุดลงเลิกประมาณจักเส้นบัดนี้แม่น้องปลาวาฬ เอาลงเลิกจักเส้น อืมต้อง เอาลงลึกอัน ลึกๆเนี่ยเนาะคันว่าเอาลงลึกหลายกะผู้แรกก็สิต่ำเนาะแต่ว่าต้องตอกขึ้นไปอีกอะ คันว่าเฮ็ดลงตื้นก็ต้องมี ปูนเนาะผสมปูนอันอ้อมไว้เนาะผสมปูนเททั้งขอบมันนะเพื่อบ่ให้มันอัน บ่ให้มันเซเนาะพ่อแม่ปลาลุงเอ้ยคันว่ามีปูนเทเอากะเดี๋ยวน้องอ้อมสิพาพ่อแม่ปลาลุงย่างไปเบิ่งต้นมะม่วงเพิ่นเนาะเพิ่นว่า มะม่วงก็มีต้นเดียวก็เป็นดอกแล้วเนาะ อืมผู้เพิ่นไว้อยู่เพิ่นปลูกอยู่โอ้เพิ่นก็ ปลูกต้นมะพริกในหาดแล้วก็เฮ็ดบ่อนอาบน้ำในหาดแล้วก็งามบ่อนเพิ่นอันนั้นก็ อืมใบมันคือเหียนเพิ่นเด็ดใบมันออกบ่หรือว่าแนวใดเนาะ ป้าพุ่นน่ะ อืมเป็นดอกแลนี่คือมะม่วงหยังว่า <laughs> นี่มันคือมะม่วงหยังอันนี้ อู้ นี่ต้นน้อยๆนี่ก็เป็นดอกเนาะต้นข้าวตอนกิ่งเอาเนาะ อืมหมากพริกเพิ่นพ่อแม่ป้าลุง ก็สิได้กินได้แหละแม่น้องปลาวาฬกะ อืม อันนี้ก็มะม่วงหยังนี่ใบมันก็เป็นอันนี้มะม่วงต้นบ่แม่น้องปลาวาฬอันนี้นะ
อันเพิ่นให้มานี่แหละอ้อม
ชื่อมันได้จ้ะ
ม่วงเพิ่นเอามาให้
อืม
เพิ่นเอาให้มานะไม่หักให้มา
อ๋อเพิ่นบ่ได้บอกชื่อต้นมะม่วงอีกชื่อมาให้กะ อืมเพิ่นเพิ่นมีผู้ใหญ่ชื่อให้กะบ่บอกบ่บอกชื่อมันอีกว่ามันเป็นต้นมะม่วงหยังเนาะน้องอ้อมก็บ่ฮู้ คันว่ามะม่วงต้นน้องอ้อมอาจสิฮู้อยู่แต่ว่าใบใบมันยาวกว่าใบมะม่วงต้นนี่พ่อแม่ป้าลุงฮู้กะบอกน้องอ้อมแน่เนาะว่ามันเป็นมะม่วงหยังนี่ต้นมะม่วงหยัง ฮู้อยู่ว่ามันเป็นมะม่วงแต่บ่ฮู้ชื่อชื่อของฤดูอันชื่อของต้นมันเนาะ ถ้าว่ามะม่วงต้นใบมันสิ นี่ใบมันสิปุ่มๆปุ่มๆใหญ่ๆบ่ยาวแบบนี้เนาะแล้วใบมันสิแตกต่างกันเนาะน้องอ้อมก็ฮู้อยู่ต้นมะม่วงต้น อาจสิเป็นมะม่วงอ่องร่องบ่น้องอ้อมก็บ่ฮู้เนาะ อ๋อมะม่วงยาวบ่หรือแนวใดน้องอ้อมก็บ่ฮู้เนาะ บัดถ้าเบิ่งบาดมันเป็นหมากเนาะโอ้คันว่า คันว่าแม่น้องปลาวาฬมันหดดอกมันนี่มันก็หดดอกหดเหงามันมันอาจสิเป็นเนาะต้นน้อยๆนี่ก็หันมาทางนี้ก็ป๊าดติโธ่ น้องอ้อมบ่ได้มาหาแม่น้องปลาวาฬลายมือกะ โอ้ตามพ่อแม่ป้าลุงเห็นเลยมักพริกเพิ่นเนาะเพิ่นว่าโอ้ทางพี่ เครือมักแตงเนาะเพิ่นว่าว่าเพิ่นสิเฮ็ดอยู่หม้องนี้เนาะหม่อนเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ขุด ลักอันนี้ออกอยู่เนาะขุดตอไม้ออกอยู่เนาะเดี๋ยว เดี๋ยวน้องอ้อมเห็นเพิ่นเอาออกหลายตอแล้วเนาะมามื้อนะ เพิ่นเอาออกน่ะหลายตอเติบแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดแจแล้วก็ทางเดินกว้างๆนี่เพิ่นก็สิปลูกผักปลูกมีใส่เนาะ อืมเพิ่นก็สิเฮ็ดหม้องนี้ก็ อันเก้าเสาเนาะเก้าเสาก็ไม้สินไม้ ไม้สินตอกลังกะซีนะไม้กอนะนะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยอ้อมก็บ่บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นชื่อใดๆเนาะไม้ไม้ตะวังไม้ไม้ไม้คือมันหั้นแหละเนาะ ก็ยังบ่ได้เนาะเพราะว่าบ่มีงบซื้อก็
ไม่อันนี้แล้วไม่ที่ห้าสิตอกสังกะสีเลยค่ะ
เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมากก็มีแต่ไม้แป้นกับผ้ากระจาดกับลังกะซีตอนนี้ก็ยังขาดไม้ไม้ไม้สินเนาะไม้สินตะวังเขาจะเอามา เฮ็ดก่อนนั่นแหละเนาะคันว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากช่วยเข้ามาก็ติดต่อทางน้องอ้อมได้นะน้องอ้อมพร้อมจะเป็นสะพานบุญให้เสมอเนาะเดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องมื้อใดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นย่อขึ้นน้องอ้อมก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งอีกเทื่อนึงสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิขอตัวเมื่อแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแฮงแล้วเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะสำหรับเฮือนแม่น้องปลาวาฬแม่น้องปลาวาฬบอกว่า อีกบ่เฮิงก็สิได้ ได้ย่อขึ้นแล้วเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดใหญ่เติบเนาะเพราะว่า เสาก็เก้าเสาเสาก็ตามพ่อแม่ป้าลุงเห็นเลยก็บ่แม่นเสาน้อยๆเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดคนเดียวบัดนี้ก็ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาซอยจักคนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีเงินจ้างเนาะเพราะว่าซุมื้อนี้ก็บ่ได้ค่อยไปตัดอ้อยน้องอ้อมเห็นเพิ่นอยู่เรือนคุมื้อเนาะเพราะว่าบ่มีบ่อนไปตัดแล้วอ้อยก็มีแต่บ่าวนาไปหาคนเดียวช่วงนี้เพราะว่า อ้อยมันก็บ่ตัดมีแต่บ่าวนาเพิ่นไปแก่อ้อยบ่หรือน้อยแนวใดเนาะเพิ่นก็สิ ไปม้างเอาเสามื้ออื่นเนาะเหลืออีกสามเสาเพิ่นก็สิไปม้างออกมา แล้วก็เงินว่าน้องอ้อมเอามามอบให้เพิ่นมื้อนั้นน่ะเพิ่นก็เอาไป ซื้อน้ำมันรถเนาะซื้อน้ำมันรถ บาง แก่เสาออกมาเนี่ยเพิ่นก็ใช้เงินเป็นประโยชน์อยู่เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย แล้วก็ยังอีกบ่หึงเพิ่นก็ได้ย่อได้มื้อได้เพิ่นย่อน้องอ้อมก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก็ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปน้องอ้อมก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นเด้อสาธุ ถ้าน้องอ้อมมาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อไปแล้ว